Art of White สารสกัดสมุนไพรลับศาสตร์แพทย์แผนจีนโบราณที่ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสเปล่งประกายแบบไร้ที่ติ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟในช่วง Maketing Review หากเราจะพูดถึงสารสกัดที่ช่วยให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสนะคะ ก็มีมากมายหลายสารสกัดให้เราได้เลือกสรรกันเลยค่ะแต่จะมีสักกี่ตัวกันคะที่มีต้นกำเนิดมาจากธรรมชาติตามศาสตร์แพทย์แผนจีนโบราณที่ไม่ใช่แค่ยึดหลักวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังใช้ศาสตร์ของธาตุทั้งห้าตามตำราของจีนโบราณมาประยุกต์จนเกิดเป็นสารสกัดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นตัวนี้ได้ฟังเรื่องราวแค่นี้ก็เริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะกิฟบอกเลยว่าตัวเนี้ยน่าสนใจแล้วก็ไม่ธรรมดามากๆเลยล่ะค่ะวันนี้กิฟก็เลยจะขอมาเล่าเรื่องราวแล้วก็ล้วงลึกข้อมูลบอกต่อความดีงามของสารสกัดตัวนี้ให้ฟังกันค่ะแต่ก่อนจะไปฟังนั้นเหมือนเดิมเลยฝากกด subscribe ให้ Cosmania ก่อนนะคะหากกดกันเรียบร้อยแล้วเราไปฟังกันต่อเลยค่ะรู้ไหมคะว่านักวิจัยเนี่ยเขาขยันมากๆเลยเขานะคะทำการวิจัยแล้วก็คิดค้นหาสารสกัดต่างๆเพื่อที่จะช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวของเราจนได้มาค้นพบสมุนไพรธรรมชาติตามตำรับแพทย์แผนจีนที่มีชื่อว่าไปจูไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะมันเป็นภาษาจีนน่ะหรือที่คนไทยเขาเรียกกันว่าโกฐเขมาด้วยคอนเซปต์ความเชื่อของชาวจีนในเรื่องของธาตุทั้งห้าดังนั้นผิวของเราและธรรมชาติมีความเชื่อมโยงกันบางอย่างที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อนซึ่งไปจู่เนี่ยได้ถูกนำมาใช้ทางการแพทย์แผนจีนกว่าร้อยปีมาแล้วนะคะเป็นสมุนไพรที่มาจากภูเขาในมณฑลผันอันซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาตินะคะและเป็นแห่งเดียวในจีนที่เป็นแหล่งอนุรักษ์สมุนไพรป่ามีคุณสมบัติช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้อย่างมีประสิทธิภาพเรื่องราวของไปจู่ที่ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนะถือว่าเป็นสมุนไพรลับที่ทรงพลังเลยล่ะค่ะและตอนนี้สารสกัดไปจูก็จะแสดงประสิทธิภาพให้ทุกคนได้เห็นแล้วค่ะวิธีการในการสกัดไปจูนั้นก็ใช้วิธีเดียวกับการต้มยาจีนเพื่อรักษาสารออกฤทธิ์สำคัญที่อยู่ในไปจูตามแบบฉบับชาวจีนแท้ๆจะเรียกว่าใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการทำเลยทีเดียวเริ่มตั้งแต่การเก็บรากสดในช่วงฤดูหนาวจัดแล้วก็นำไปตากแห้งสกัดสารด้วยวิธีเดียวกับการต้มยาจีนเข้าเครื่องทำแห้งแบบพ่นฝอยแค่นี้ก็ได้สารสกัด Art of White มาแล้วและกลไกการทำงานของ Art of White นะคะก็คือยับยั้งการทำงานของโดปาออกซิเดสลดเม็ดสีเมลานินลดการแสดงออกของยีนที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดสีผิวช่วยลดความหมองคล้ำและจุดด่างดำปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นแม้ว่าสารสกัด Art of White จะมีที่มาจากศาสตร์แพทย์แผนจีนแต่ก็ยังไม่ทิ้งการทดสอบประสิทธิภาพตามหลักวิทยาศาสตร์แบบสากลค่ะซึ่งได้มีการทดสอบประสิทธิภาพทั้งในห้องทดลองแล้วก็ทดสอบกับอาสาสมัครจนสามารถการันตีได้ว่า Art of White เนี่ยลดเลือนจุดด่างดำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะมาดูการทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งการทำงานของโดปาออกซิเดสกันค่ะจากกราฟนะคะจะเห็นได้เลยว่าสารสกัด Art of White สามารถลดการทำงานของเอนไซม์โดปาออกซิเดสได้ สี่สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บนเมลาโนไซต์ที่ถูกรังสี ยู วี ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการช่วยลดจำนวนเม็ดสีเมลานิน จากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่าสารสกัด Art of White สามารถลดเม็ดสีเมลานิน บนเคราติโนไซต์ที่เพาะเลี้ยงได้ถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ และการทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งยีนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดสีผิว จากกราฟนะคะสามารถบอกได้เลยว่าสารสกัด Art of White เนี่ยสามารถควบคุมการแสดงออกของยีนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ melanogenesis และ melanosome biogenesis ทำให้ลดการผลิตเม็ดสีได้ เรามาต่อกันด้วยการทดสอบในอาสาสมัครกันค่ะ มีอาสาสมัครหญิงชาวเอเชียนะคะ ที่มีอายุระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบเจ็ด ปีจำนวน ยี่สิบ คน ได้ทดลองใช้ครีมที่มีส่วนผสมของ Art of White เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับครีมปกติที่ไม่ได้ใส่สารออกฤทธิ์ทาบนใบหน้าวันละ สอง ครั้ง วัดผลวันแรกวันที่ ยี่สิบแปด และวันที่ ห้าสิบหก ค่ะ เรามาดูกราฟกันค่ะ เราจะเห็นได้ว่าครีมที่มีส่วนผสมของ Art of White นะคะ ช่วยกระตุ้นการลดเม็ดสีผิว และลดจุดด่างดำให้จางลงใน ยี่สิบแปด วันค่ะ กราฟต่อไปนะคะ วัดผลในวันที่ ห้าสิบหก พบว่าสีผิวหมองคล้ำและจุดด่างดำลดลง และนี่ก็คือภาพของอาสาสมัครจริงๆนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาสาสมัครนะคะ เห็นผลชัดเจนเลยว่าผิวหน้ากระจ่างใส และจุดด่างดำลดลง หลังจากใช้ไป ห้าสิบหก วันค่ะ มีการให้อาสาสมัครทำแบบประเมินความคิดเห็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รู้สึกได้เลยว่าผิวกระจ่างใสขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกผิวนุ่มชุ่มชื้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าจุดด่างดำอะลดลง และแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รู้สึกว่าผิวอะดีขึ้นหลังจากใช้ไป ยี่สิบแปด วัน สารสกัด Art of White สามารถใช้กับผลิตภัณฑ์แบบไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Whitening Anti Dark Spot Care Hand Cream Body Care Anti Aging รวมทั้ง Make Up ด้วยค่ะ และหากผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่กำลังมีผลิตภัณฑ์ในดวงใจ อยากจะสร้างแบรนด์เกี่ยวกับผิวกระจ่างใส สารสกัด Art of White เป็นอีกสารสกัดหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะความงามคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ให้ธรรมชาติช่วยดูแลผิวกันนะคะ และผู้ประกอบการท่านใดสนใจอยากจะทำแบรนด์กับเรา สามารถแอดไลน์ตรงนี้เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยค่ะ และก่อนจากกันเหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ รู้หรือยังว่าเรามี TikTok ด้วย หากใครสนใจก็สามารถติดตามเราที่ช่องทาง TikTok ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ